เดี๋ยวจะบอกจะเข้าไปไม่กราบเด้อ
ก็ที่เดิมไม่ได้เข้าเก่านะ
เขาเป่าเขาเว้าเขาบ่เต็ม
เข้ามีเต็มเจอเข้ามีเต็ม
เบิดจะบอกให้นะ
อ่านั่นเด้นั่น
แน่
ก็เกือบเกือบอยู่
เอาเขาบ่เต็ม
จนหมดจี
โอ้นี่พุ่น
ได้บ่เขา
ตัวนั้น
กล้องนี่บอกค่ะ
บ่เต็ม
อ่า
อิ่มอยู่
ไปคนเดียวคนผู้ชาย
หนูใส่แต่หวดแรก
น่าน่า
บ่ได้เห็นบ่ได้ใส่เขานะ
กับกล้องเขาหน่อยมา
อืมก็ก็ได้ค่ะ
งานเขา เป็นว่าให้ใส่เห็ดต้องเต็มคลิปอ่ะ
อืม เอาเขาใส่ให้มันเต็ม เออเดียว
เชียร์ประตูเพิ่นบอกเอาจำ
หนูตำแห้ง
เออ เอา
คืออยากเอออ้าว
เออ
เราเพื่อนเนื้อนี่ยำเมื่อไร
ข้างเด็ก บ่ได้เขากิน
เออ อาตมายังบ่ได้สันเลย สันแนวมันยำได้พุ่นละ
คือเฮ็ดคือเมืองไทย
ของเช้านี่แกงไก่ข่อยโอ้ยหยาบไป
ไก่ถุง
โอ้ย
ไก่บ้าน
ไก่หกสี่
นะ เอาสบัด เขาต้องเก็บอาหาร
แควปูแล้วมันยำบ่ได้ <laughs> บ่ได้
ๆลองกินดู ลองกินดู หวาน
เด็กยังให้ดูเด็ก เลยลองคิด
หลายอยู่
โอ้หมากอันนี้นะ ลองกินเบิ่งแซ่บ
โอ้ยก็มัก
ลาบไก่
<coughs> ก็มักอันสมอเนาะ
อืม
อืม
โอ้ย ลองกินดู
คุณกับผม
ไม่ขม ไม่จะว่า
หวานแม่กับ
กิน
ผม
กินกินแต่มันก็ออกฝาดฝาดขมๆมาละ
แม่จะหวาน
ถ้ากินใส่ แจ่วใส่อันลาบไก่มันก็พอดี
อยากกินกับลาบไก่
เอาไปให้มันกินตัวน้อย
ถึงค่ะนี่
เอาไป
ถึงค่ะถึงถึงเอาไว้ให้เลยค่ะ
เอาอันนั้นละกินรดกินรด
อืม
แล้วมันโบกในถ้วยนั่นได้ให้ยังไปอีก
ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บไปแกงข้าว
อันนี้แต่ว่าเสียทอดแก้วอะ
อืม
แกงหน่อไม้มันออกขมนิดหน่อย ไม้กิมซุ่งบ่
ไม่เชิมสูง
ผู้ต่อเราคุยกันนะบ๊อบ
อืม เอาเพิ่มเสื้อมันหดน้ำก็อ้อน้ำแน่
หมดเอาบ่
โอ้ยหน่อไม้หยังก็ได้เบิ่นล่ะคันไปตัด ตัดแล้วหดนมหดน้ำนำ มันก็ออกเบิดแหล้วเนาะ
ไปหลังบ้านมัน
ก็ช่องทางหลับมันจงไว้
มันตรงมาทางนั้น
ไม้ไผ่แรงหม่องตัวหนึ่ง
มันแพ้ไว้ตัวยายข้าวเดียวถึงนั้น
บอก
ข้าวเดียวมันก็แพ้แล้ว
โอ้ เขาไม่ได้จงไปได้ล่ำได้จงไปสองล่ำสามล่ำขนาดก่อน
มันมีหากมีเรา อยู่ใต้ดิน
เออข้าวเดียวมันก็แพ้แล้ว
โอ้
กิมกิมซุ่งมันก็เป็นหน่อไม้อันที่ กินตลอดแล้ง
หนูขอของหน่อย
เอา
ถ้าถ้าหดน้ำมันเด้
กินเบิ่งจักค
กินอะไร
หลายๆคำรส
อืม
ำคำสามคำก็ได้
เออเอามาเรื่องมาเรื่องเรื่อง อยู่บ่นะ
แครอท
แต่
มันหวานตัวยาย
เขาจำปนไปสุด มันยาก
นี่นะ
แต่ที่ตรงนี้เอ็ดมือ แต่ที่เหรอเจ้า
จับ แต่
ก็เลยมาก แต่ละมือ
นี่นะแล้วหนึ่งมาเมื่อเช้านี่
กินแครอทประจำก็ดีตัว
เอากันหนึ่งเองมันก็แซ่บกว่ากันเนาะ
สำหรับหนุ่มสาวได้ล่ะ ผู้เฒ่าก็ส่ำนั้นแหละ
แก้มจะแดง
คือไปกินเนี่ยเจ้า
แก้มแดงแล้ว
ก็จะแดงมาเนี่ย
นี่ในลูกเพิ่น